การต้อนรับอย่างอบอุ่น เมื่อวานผมไปที่จังหวัดพิษณุโลก ไปที่
ขอเรียนเชิญท่านเปิดประชุมครับ
ความอบอุ่นผมว่ากำแพงเพชรนี่จะจะค่อนข้างที่จะอุ่นหนาฝาคั่งมากกว่าครับ ท่านหัวหน้าส่วน ราชการสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าหกส่วนนะฮะมีหกส่วน ศูนย์ประสานด้าว ในเรื่องแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะ ในเรื่องของป่าไม้ นะเป็นหลัก มีงานหลักๆที่ศูนย์สี่ดูแลอยู่ในขณะนี้ก็คือสามทรัพยากรป่าไม้ การทำลายทรัพยากรป่าไม้ ติดตามผลการปฏิบัติในเรื่องของการดูแล งบประมาณ ให้อย่างปีนี้หนุนและและดูแลให้ครับ ก็ต่างด้าว ในเรื่องแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะ กรมนจังหวัดพันเอกโอฬารก็ได้ ชี้จุดเข้า
ครับก่อนเข้าวาระเดี๋ยวผมขออนุญาตรบกวนนิดนึงแล้วกันอยากให้
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนพงศ์บุญชูดวง ทำหน้าที่หัวหน้าหน่วย
เจ็ดเขาวังเยี่ยมครับ ครับสวัสดีครับผม
อำเภอเมืองโกสัมพีนะครับที่ต้องแก้ไขส่วนอำเภออื่นนะมีป่าไม้ นะครับ สำหรับเสียสภาพป่านะครับอันนี้เป็นสภาพป่าในเขตอุทยานป้องกันต่างๆนะครับก็มา ที่นี่ด้วยรวมทั้งอำเภอครับ
มีงานหลักๆที่ศูนย์สี่ดูแลอยู่ในขณะนี้ก็คือสามงานที่กล่าว